สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวครูขอแก้ ข้อ สี่ กับข้อ เก้า ก่อนเนาะแล้วก็ เดี๋ยวแล้วก็เฉลยข้อ สิบ นะคะ เดี๋ยวขอเฉลยอันเก่าก่อนเนาะอ่ะมาเริ่มต้นที่ข้อ สี่ นะคะคาบที่แล้วครูเฉลยไปผิดนิดนึงนะคะ สี่ เอ บวก หก บี บวก ห้า ซี สี่ หายอ่ะ บวกกับ ลบ สาม เอ ลบ เก้า บี บวกกับ ตัวนี้นะคะวันนั้น A ตัวนี้ครูหายนะบวก สาม บี ลบ สี่ ซี นะคะอ่ะ จากนั้นเราก็เอาเหมือนกันมาไว้ด้วยกันเนาะ สี่ เอ ลบ สาม เอ บวก A นะคะ ต่อไป บวกกับ หก บี ลบ เก้า บี บวกกับ สาม บี บวกกับ ห้า ซี ลบกับ สี่ ซี หก สาม หก เจ็ด แปดครบนะคะแปดครบนะต่อไปกลุ่ม A นะคะสี่ลบสามเหลือหนึ่งใช่ไหม ดังนั้นเหลือ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ บวก หนึ่ง เอ ได้ สอง เอ นะคะตรงนี้ต้องได้ สอง เอ นะ ต่อไปหกลบเก้า เหลือลบสามลบสามบวกสามได้ศูนย์เนาะดังนั้น ห้า ซี ลบ C ก็เลยได้เป็นบวก C นะคะดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ สอง เอ บวก C เนาะ ต่อไป ต่อไปนะคะแป๊บหนึ่งนะ ข้อเก้ากับข้อสิบนะคะข้อเก้าครูขอเฉลยใหม่อีกนิดนึงนะคะ อ่ะมาดูว่ามันผิดตรงไหนนะ ห้า x y ลบ หก y z บวกกับ เจ็ด x z บวกกับ x y บวก ห้า y z ลบ หก x z นะคะ บวกกับ ลบ หก x y บวกกับ y z บวกกับ xz อ่ะ จากนั้นเอาพจน์เหมือนกันมาไว้ด้วยกันนะคะ ห้า xy บวกกับ xy ลบหก xy อ่ะตระกูล xy หมดแล้ว ต่อไปเป็นตระกูล yz นะคะ ก็จะได้ลบหก yz บวกกับ ห้า yz บวกกับ yz เนาะ ต่อไปบวกกับ เจ็ด xz ลบหก xz แล้วก็บวกด้วย xz นะคะ จะเห็นว่า ห้า บวก ห้า xy บวกกับ xy มันจะได้ หก xy ถูกไหม หก xy ลบ หก xy ก็คือหมดนะคะ ต่อไปลบ หก yz บวก ห้า yz ได้ลบ หนึ่ง yz ลบหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์ดังนั้นตระกูล yz ก็หายนะคะ ส่วนตัวที่เหลือก็คือ เจ็ด xz ลบ หก xz หรือ หนึ่ง xz หนึ่ง xz บวก xz มันก็จะได้เป็น สอง xz เนาะ คราวที่แล้วครูเฉลยเป็น สอง xy ถูกไหม ดังนั้น แก้ให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปข้อ สิบ ข้อสุดท้ายของงานชิ้นที่หนึ่งนะคะ x ยกกำลังสามลบ ห้า x กำลังสองบวก สี่ x ลบเจ็ดบวกกับ x ยกกำลังสี่บวก สอง x กำลังสามบวก x กำลังสองลบ เจ็ด x บวกสี่บวกด้วยวงเล็บสุดท้ายนะคะ x ยกกำลังสี่ลบ เจ็ด x บวกแปดจากนั้นเราจะเรียงดีกรีสูงสุดในที่นี้ก็คือ x ยกกำลังสี่เนาะ x กำลังสี่บวก x กำลังสี่บวก x กำลังสามบวกกับ สอง x กำลังสามกำลังสามหมดแล้วนะคะ ต่อไปเป็นกำลังสองนะ ลบ ห้า x กำลังสองบวก x กำลังสองหมดแล้วนะ ต่อไปเป็นตระกูล x นะคะ บวก สี่ x ลบ เจ็ด x ลบ เจ็ด x ต่อไปเป็นตระกูลไม่มีสัมประสิทธิ์ไม่มีตัวแปรเนาะ ก็จะได้เป็นลบเจ็ดบวกสี่บวกแปดค่ะอ่ะ x กำลังสี่บวก x กำลังสี่ได้เป็น สอง x ยกกำลังสี่ต่อไป x กำลังสามบวก สอง x กำลังสามได้ สาม x กำลังสามเนาะ บวก สาม x กำลังสามต่อไปลบห้าบวกหนึ่งได้ลบ สี่ x กำลังสองนะคะ บวก x บวก สี่ x ลบเจ็ดเป็นลบสามลบสามลบอีกเจ็ดก็เป็นลบ สิบ x บวกสี่อ่าลบเจ็ดบวกสี่ ลบสามลบสามบวกแปดได้ บวกห้านะคะ อ่ะนักเรียนลองไปปรับแก้ดูนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ